สวัสดีครับวันนี้ผมมาแนะนำนะครับตัวถังพ่นยาขนาด สอง ลิตรนะครับตัว ถังนะครับทำมาจาก พี วี ซี เกรดอย่างดีนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวจุกปล่อยลมหลังจากการใช้งานนะครับหัวปรับเป็นหัวทองเหลืองสามารถปรับได้ทั้งแบบสายแล้วก็แบบพ่น เป็นละอองนะครับแล้วก็ตัวกดด้านบนนะครับตัวนี้นะครับสามารถกดแล้วก็กดล็อกได้ด้วยนะครับโดยที่ไม่ต้องกดตลอดเวลานะครับหัวปั๊มอย่างดีนะครับปั๊มบนนะครับ ตัวนี้วิธีการใช้งานง่ายๆนะครับเพียงปั๊มนะครับสิบห้าครั้งต่อการใช้หนึ่งครั้งนะครับถ้า อัดลมหมดเราก็ปั๊มใหม่นะครับเพียงสิบห้าครั้งนะครับไม่ต้องดันกว่านี้นะครับเพื่อรักษานะครับ ยืดอายุการใช้งานนะครับวิธีการปั๊มนะครับนี้สมมติว่าปั๊มเรียบร้อยแล้วสิบห้านะครับกดนะครับปล่อยหรือสามารถกดล็อกนะครับตัวละอองนะครับซูมเข้าใกล้ๆได้เลยตัวนี้ปรับโดยการปรับหัวนะครับตัวนี้เป็นละอองนะครับแล้วก็ปรับเป็นสายได้นะครับใช้งานได้ดีมากนะครับทนทาน โอเคนะครับหลังจากใช้งานเสร็จนะครับ ยืดอายุการใช้งานนะครับเราอย่าลืมทุกครั้งโดยการปล่อยจุกลมออกนะครับ แค่นี้เองครับผมใช้งานได้ดีมากฝากด้วยนะครับผมขอบคุณครับ